สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้ผมพามารีวิว รอบคันของ Yamaha YZF R15 นะ ไม่ใช่ R6 นะ เห็นสติกเกอร์ R6 ไม่ใช่นะ <laughs> ก็คือ เจ้าของเก่าอ่ะคือเขาชอบ R6 มากนะครับ เขาเลยแต่งให้ใกล้เคียงกับ YZF R6 นะฮะ สำหรับคันนี้ก็ของแต่งเยอะพอประมาณเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาได้เรียงของแต่งฝั่งนี้กันก่อนครับ มีชิวหน้า ครอบหน้า R6 นะครับ มีใต้ไฟพร้อมไฟในตัวนะครับ นี่ จานหน้าแต่งนะ พร้อมขา ตัวแต่งตัวนี้ใหม่นะ เขาเรียกว่าขาจับ ปั๊มล่างนะครับ อกแต่งนะครับ นี่ อกสนาม มือคลัตช์ กันแฮนด์ ท้ายสั้นพับได้นะครับ ไฟเลี้ยวแต่งซ่อนไว้ข้างในนะ นี่ ก็ถือว่าเป็นทรงรถมาดีเลยแหละทรงสวยมาเลยนะครับสำหรับคันนี้แล้วมีลูกค้าจากจังหวัดสตูลนะครับ ภาคใต้เลยใต้มากใต้ เกือบติดชายแดนเลยนะ ก็น้องเขาได้ทำการ จอง แล้วก็วันนี้ได้ทำการมัดจำมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ติดมัดจำแล้วนะ ใครที่สนใจคันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะหารถสวยๆเข้ามาใหม่นะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถที่รับเทิร์น R6 นะครับสำหรับน้องคนนี้นะ เป็นคุณครูนะฮะพละ ก็ น้องก็เป็นนักมวยด้วยนะ ตอนนี้ก็น่าจะออกบินไปชกที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะ ออกวันนี้นะครับ วันนี้วันที่20มะ น่าจะวันที่20 เมษายนแล้ว ออกวันนี้นะฮะ ออกเดินทางวันนี้ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันเลยนะครับ เริ่มแรกเดิมทีคันนี้เป็นรถของพี่เขยนะ ก็คือพี่เขย เป็นสามีของพี่สาวเจ้าของรถนะฮะ แล้วก็เขาขายนะครับ ไปออกรถยนต์นะ ขายมอไซค์นะครับสำหรับคันนี้นะ เขาก็ซื้อต่อมาแล้วโอนเป็นชื่อของคุณแม่นะครับ นี่ สวยๆแล้วครับ มาดูใกล้ๆนะ นี่มาดู ซ้ายขวานะครับ stopper นะ รถไม่เคยล้มมาเลยนะ ล้มแปะยังไม่เคยเลยนะเพื่อนๆ ก็มีตำหนิตามการใช้งาน แล้วก็ตำหนิจุดใหญ่ๆที่ผมเห็นก็คือมีเคยมีโซ่ยานแล้วก็หลุดนะนี่มีตำหนิตรงนี้นะ ก็นี่เล็กๆน้อยๆนะ เราสามารถเก็บรายละเอียดได้นะ เล็กน้อยมากเรื่องนี้ นอกนั้นก็มีเบาะ นิดนึงนะครับ สามารถเอาไปหุ้มใหม่ได้นะ ก็ราคาผม พร้อมส่งให้น้องนะ 50,000 บาท พร้อมส่งสตูลเลยนะ ก็น้องคนนี้ใจถึงมากนะครับ ก็เป็นราคาที่แบบ ผมได้มาไม่นานแล้วก็จริงๆเป็นรถ turn นะผมก็รับ turn มาถือว่าราคาที่สูงด้วยนะครับ ไม่อยากจะคิดหาเอากำไรเยอะนะก็พอ turn มาปุ๊บวันแรกน้องโทรมาบอกเลยผมจะเอาคันนี้ผมจองคันนี้นะก็วันนี้น้องพร้อมมัดจำมาละมัดจำมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนพร้อมส่งรถให้น้องนะครับ ของแต่งประมาณนี้นะเพื่อนๆถือว่าหล่อแล้วครับแต่งประมาณนี้นะ ก็ทางร้านสามารถรับแต่งแบบนี้ได้เลยนะสั่งของมาใส่ให้แบบนี้ได้เลยใครอยากแบบซื้อรถทางร้านนะข้างหลังนะแล้วอยากแต่งทรงประมาณนี้นะครอบหน้า R6 วิงพร้อมไฟ แล้วก็ อกสนามนะ จานแต่งนะผมหามาให้ได้ คิดค่าแรงต่างหากค่าของเอาให้ดูก่อนที่จะทำด้วยโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ ก็ลูกค้าที่มัดจำมาแล้วนะฮะรอรับรถสิ้นเดือนได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ เสริมสักนิดหนึ่งลืมไปเลย เสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ นะ ถ่ายใกล้ๆใส่หูฟังฟังได้เลย เนียนกิ๊บ สำหรับคันนี้ก็ flushing น้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอากาศกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ หัวน็อตไม่เคยถอดเลยนะเครื่องยนต์นะ ใส่ครับ มาตรงจุดเดิมไม่เคยถอดเครื่องยนต์ลงเลยสักครั้งหนึ่งนะ โอเคครับ เปิดฟังเสียงกันหน่อย เครื่องเดิมนะ อาจจะมีดังตรงนี้เล็กน้อยนะ <laughs> เนี่ยมันจะดังสั่นนะมันเป็นปกติครับใช้งานมาแล้วเดี๋ยว ประมาณนี้นี่ก็เป็นตัวปิดไฟหน้านะ วิ่งใต้ไฟนะ โอเคบ๊ายบาย